นรกนั่นแหละคือ ที่ไปแล้วล่ะ นั่นแหละเป็นที่ไปของตัวเองนะเพราะตัวเองนั้นหลังจะมีชีวิตที่นั่งสมาธิตกนรกต้องมาทำอะไรแล้วนะนั่นแหละถึงได้ลงไปนรกได้แต่เคี่ยวยมบาล ไม่คนที่ตายไปแล้วยมบาลก็พาไปเที่ยวเมืองนรกก็ มาอยู่กรรมนี้จะทำไว้ แล้วก็พาเที่ยวบนสวรรค์ไปดูแล้วก็รู้แต่ก็ฟื้นมาแล้วก็บอกลูกหลานบอก เห็นไหม แต่บางคนน่ะหลับไปยังไม่เห็นอะไรเลยตื่นมาก็คิดเหนื่อยมากแล้วก็ มาสมัยอายุสิประมาณนี้อะไรตามติดว่านอนหลับไป เมื่อเยาวฝันไปก็ ไปเขาไปเที่ยวนี้มันก็บอกเราก็ไป ไปเมื่อเร็วไปเรียกว่าหนักไปเนี่ยโยมก็รู้ว่าเราตายไปแล้วตอนนั้นโดนงูกัด ตอนนั้นโดนงูกัดตอนเวลาก็เย็นใกล้ที่พุทธ มันไม่เก็บไม่ปวดไม่ม่วยยังมันก็หลับไปง่วงมากเลยพอหลับไปโยมก็เอายามาใส่ปากเราแล้ว เราก็ตอนตอนฉีดยาเรารู้สึก นะแล้วก็สมุนไพรต้นโตโยต้านี่แหละที่ยกเอาไว้ นะแล้วก็ไอ้กากมันก็โปะไว้ที่ปากแผลอาจารย์โดนงูกัดที่ที่ที่สันเท้า เอองูอะไรไม่รู้ตอนเย็น มันไม่มันไม่เก็บแต่นะมันรู้สึกง่วงอย่างเดียว แล้วหลับไปเนี่ยนะอยู่ว่าตื่นมาเนี่ยก่อนจะตื่นเนี่ย นั่นเรียกว่าเอ่อ เทวดาเนี่ยเขาให้กินไอ้มะม่วง มะม่วงสุกหรือคองอะไรเขาก็กินได้แล้วจะกลับบ้านเขาว่า อันนี้อย่าเพิ่งเชื่ออาตมานี่เป็นเรื่องส่วนบุคคลนี่นะ อาจจะต่างรู้ได้เฉพาะตัวยังไม่เล่าให้โยมฟังนรกตัวนี้เป็นเรื่องนะ อืม เรากินเนื้อมะม่วงมาได้คำเดียวตอนนั้นเนี่ย ตื่นเลยโยม บอกไหม มาตื่นมานี่โยมเมกัน หน้าตาก็เป็นคนจะร้องไห้แต่ก็ร้องไห้เลิกทำไมแล้ว แต่ไม่ได้ยอม เพราะเรานี่มันไม่แน่นอนความตายโลกบาลเรายังไม่อยากได้หรอกไอ้ ยังไม่อยากได้ ในเรียกว่าสวรรค์มีกินนรกมีกินได้ยมนะมีเก่งนะหรือว่าบุญ บาปจำแนกเอาอิตะไปถึงเวลานั้นมันไปช่วยกันได้เนี่ย แย่ตัวเองว่าจะแย่แล้วจะไปช่วยคนอื่น หรือว่าบุญเนี่ยใครอยากได้ก็ทำเอา แล้วคนที่ขัดขวางบุญของคนอื่นนะตอนนั้นอาจารย์เคยขัดขวางบุญของ โยมด้วย นั่นเคย เคยกี่ครั้งหรือสองครั้ง นายทำบุญวันนี้เราปาฏิสารตัว เราไปทำบุญเยอะๆอย่าไปทำให้คนเยอะเลย นะว่าเออท่าน นายน่ะทำกับเราดีกว่าอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนายด้วยตอนนั้นบวช นะตอนนี้บวชอายุยี่สิบบวช นะกรรมแบบนั้นก็ให้ผล ในเราหลับไปที่ฝันเพราะว่าให้นักเดิน นะเนี่ยเราก็ก็ที่ดูโยมดูที่ว่าเวลาเราเราใกล้ๆลาภจากบุคคลอื่นแล้วมีคนอื่นเข้ามา มาขัดขวางให้เราแล้วไม่ให้เราได้ลาภเอาลาภอีกคนอื่นของเราไปให้คนอื่นโยมตะกี้อย่างนี้ นะกันเลยกันได้ด้วยกันนั้นเวลาเรา คนอื่นเขาจะทำบุญบนทางเราไปบอกว่าอย่าทำเลยทำไปก็ไม่ได้บุญนะทำไปกติ เปล่าอะไรประมาณนั้นเนี่ยเนี่ยเราก็จะเป็นคนพา แล้วอีกอย่างนะลาภสักการะเราก็ไม่ค่อยดีแล้วแต่เนี่ยเพราะเราขัดขวางหาก็เหมือนขัดขวางบุญก็เหมือนขัดขวางละแต่การละก็เห็นจะทำอะไรก็ไม่ค่อยดีก็ อันนี้ในชาติปัจจุบันและชาติหน้าไปเป็นยังไงเดียว อืม เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้มีสติและการพิจารณาเอา โยมบุญบาปเนี่ยบางทีมันรู้ได้แต่พอตมดันแต่เราติกาเอา ในใจปูมาเรื่องหรือว่าในเออหนังสือพระไตรปิฎก เล่มอะไรเราไม่ที่มันรู้ว่า เล่มของหลวงพ่อปู่ยจีดามาทำมาเยอะอยู่ มันตายดิดกไว้อันนี้เรื่องนรกเขาอันเนาะ ไอ้บอกไปละเอียดเดียว นะตาได้ก็ใจได้เยอะเยอะก็วัน คนนั้นเกิดมาสติปัญญาดีมีความจำดีก็ทำบุญได้ไว้มา เมื่อคอยแต่เตือนคอยทำตูนเรื่องสากิจตาคอยให้เพื่อเหลือ เกิดมาพวกเรามีเป็นปัญญาดี แต่พวกเราปัญญาซึกมันจะมาปัญญาจิตนะอ่านเขียนให้เจอไม่ถูก วันที่เขียนนี่คือไม่ถูกเนี่ยนะไปอยู่นู่นมากันนานเนี่ยก็จะเป็นปมนะ เป็นคมคมนั้นมันไม่มีโรงเรียนอยู่ข้างบนนะ นั่งแก่หลับตาอาจารย์ก็บอกว่านั่งหลับตาไปเถอะไม่รู้จะรู้ตามันรักหัวตอหรือไม่ระวังอะไรอย่างเงี้ยเราเคยเป็นมาแล้ว นาเกิดแล้วเป็นยังไงไม่จำอะไรไม่ได้โยมแล้วเดี๋ยวแล้วก็ เอ่อเขียนที่เรื่องต้องมาถูก อ่าได้ผมมาก่อนเป็นเทวดามาก่อน พอเป็นมาตั้งนานครูบาอาจารย์มาถามว่าครูบาอาจารย์ทำไมผมไม่เขียนให้เกิดที่ว่าตัว อย่างนี้นั่นเกิดก็ไปปล่อยดาน ก็ไปอยู่มาตั้งนานในระหว่างนี้ นั่นเป็นเป็นผมมานาน เห็นผมมันเสียเวลามานานก็เลยเกิดนี่คือแล้วก็สุข นั่นนะแต่ดีก็มีมีคนอื่นทำให้ อันนี้ก็เรื่องของบุญเนี่ยมาสมาทำงานเนี่ยทำโรงงานเนี่ยลูกน้องทำให้หมดเลย แล้วทำงานอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ลูกพี่เขาหมด แล้วลูกน้องก็ทำให้หมด ตัวเองหน้าที่เป็นตื้อเดียว ไปไปไปลูกพี่ก็ห้องนอนเลยเดี๋ยวผมทำไหมเป็นเช้าขึ้นมาเมื่อเช้ามารับกลับนอนเต็มที่ได้คือ แล้วก่อนจะกลับว่าเออลูกน้องเป็นการนักเป็นชื่อออกเป็นชื่อดูระบุได้ การต่างๆมันเป็นกันเรื่อง ไม่ได้ทำงานด้วยคือ วันนี้เรื่องของบุญนะโยมนะอย่าประมาท แม้แต่เอาข้าวให้หมาให้แมวก็เป็นบุญเราข้าวให้นกก็เป็นบุญ แต่เป็นทานไม่ใช่บุญแต่ทาน แต่พวกนี้เราเป็นจะบุญและบุญน้อย ทานไม่ตายท่านจะบุญน้อยมาก นะถ้าเราให้กับผู้มีศีลเราจะได้บุญเยอะเราก็จะเลือกเอาแล้วกัน ที่ไหนอะคนมีศีลนะ แล้วก็มีศีลนั่นนะเรียกว่า จะเป็นพระเป็นเดียวนะเป็นโยมนี่กับโยมนี่ปฏิบัติธรรมนั่นแหละ เราคนไหนซึ่งผู้มีศีลดี นะเราทำบุญจะได้มากคนที่มีศีลดังนั้นนักบวชที่มีศีลนะ ให้จะได้บุญมากขึ้น นะตามลำดับของ บุญ นั่นเองว่าจะให้เราพยายามเข้าใจเรื่องของบุญ นะเราจะได้ ไม่ต้องกังวลอะไรก็ได้นะให้เรื่องทำไปละ ถ้าเราเอาตอบแทนเลยก็ เราว่าอาจจะได้อาจจะไปอนุโมทนา นะเลยแล้วเอาเอาในข้างนิ้วก่อนแต่หน้ามาเราก็ได้ไม่เต็มและจำนวนเราก็เราเราเบิกบุญใช้แล้ว เราก็จะว่าเบิกบุญมาใช้แล้วเหมือนหลวงพ่อเกษตรตั้งแต่ก่อนนะหรือจะเบิกบุญแต่เบิกบุญในปัจจุบันมีเหตุก็คือ เราไปลดหย่อนภาษีนี้แล้ว พอเราไปลดหย่อนภาษีแล้วเราบุญนี้เราทำไปเนี่ยก็ไม่เต็มแล้วแต่นี่ไม่เต็ม ในอยู่ที่เรา เเราสมควรเราไปแล้วเราไปลดหย่อนภาษีก่อนได้ตรงนั้นตรงนี้ แต่จริงๆว่ามันเยอะเท่าไหร่จะเป็นตังสมนะในเรื่องของราชการก็ต้องใช้ ตรงนี้เราก็เราเอาไปใช้ก่อน แต่บุคคลที่ทำบุญแล้วควรทำบุญให้บ่อยๆควรทำปากคอยใจในบุญเพราะบุญนั้นนำสุขมาให้ ในเวลาคนเราใกล้ชิงชีวิตเนี่ย มันเป็นบุญเนี่ย นะรู้สึกบุญคนสมัยก่อนเนี่ยสร้างศาลาสร้างอะไรสลาเขาบอกมันไม่ถึง แต่นี่คนเนี่ย อัปปีจังไรเราบอกว่าสร้างศาลาสร้างอะไรอย่างเงี้ยไปเกิดเป็นนกพิราบเนี่ยคนอัปปีจังไร เนี่ยเราคนกันไม่แต่ละเถิดทาน
เขาได้เมียวต้าไว้ไปก็ใส่นกพิราบว่าว
ไอ้คนที่ขัดบุญมันนี่จะไปเกิดเป็นนกพิราบ แต่คนที่เขาทำบุญเนี่ยเป็นเทวดานี่คือวิมานของเขาไง แกบอกแค่นั้นคือวิมานเขา หน้ากุฏิถวายวะเดี๋ยวจะไปเกิดเป็นจิ้งจกตุ๊กแก นั่นแหละคือคนที่ คนที่คนพาลพวกนั้นจะเกิดเป็นจิ้งจกตุ๊กแกอาศัยมนุษย์ แต่คนที่ใต้เขาทำบุญนั่นคือวิมานของเขา ดังนั้นให้เราระลึกถึงก่อนในตายปุ๊บนั่นคือวิมานเลยปรากฏเลย ที่ไปถึงที่ดีแล้ววิมาน นั่นใช่ไหมโยม นั่นว่าอย่างนั้นเราพยายามทำความเข้าใจเรื่องของบุญให้ดี นะเดี๋ยวเราจะพลาดโอกาส เพราะฉะนั้นเรามีสติด้วยตั้งแต่ทำบุญ เราจะทำอะไรแล้วแต่ต้องมีสติ นะเนี่ยสติเป็นสำคัญมาก